ถ้าเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักเร็วๆนะครับ นี่คือ 5 อาหารเช้าที่ห้ามกินเด็ดขาดเลย เพราะถ้าเกิดกินเนี่ยไม่มีทางผอมแน่นอน สวัสดีครับ ผมโอ๊คซูเปอร์ DoctorSixpack ถ้าเพื่อนๆดูหมอโอ๊คอยู่ใน YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe และใครที่ดูอยู่ใน Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดรายการโปรด เพื่อที่เพื่อนจะไม่พลาดความรู้ลดน้ำหนักและชะลอวัยดีๆนะครับ กลับมาที่การลดพุงนะครับ 5 อาหารเช้าเนี่ยหมอโอ๊คเห็นหลายคนนะครับยังกินแล้วก็ไม่ผอมสักที แล้วก็งงว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆครับต้องเข้าใจหนึ่งสิ่งก่อนนะครับ สิ่งนั้นคือเราจะลดน้ำหนักได้เนี่ยร่างกายเราต้องใช้พลังงานจากไขมันนะครับ เอ๊ะแล้วร่างกายเราใช้พลังงานจากอย่างอื่นได้หรอนะครับ ร่างกายเราเนี่ยใช้พลังงานได้ 2 รูปแบบ แบบแรกคือน้ำตาลแล้วก็แป้งนะครับ อย่างที่ 2 คือไขมัน ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะลดน้ำหนักเร็วๆ 5 อาหารเช้านี้ให้เลี่ยงสุดชีวิต เพราะเขาเต็มไปด้วยน้ำตาล เขาเต็มไปด้วยแป้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆลดนะครับการรับประทานน้ำตาลและแป้งในมื้อเช้านะครับและเพิ่มไขมันดีกากใยและโปรตีน น้ำหนักเพื่อนๆจะลงเร็วมาก อาหารอันที่หนึ่งเลยที่ยังเห็นหลายคนกินนะครับแล้วอ้วนมากนั่นก็คือข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวมีดัชนีน้ำตาลสูงมาก กินแล้วก็ดูเหมือนจะอิ่มนะครับ แต่มันอิ่มแป๊บเดียว เพราะข้าวเหนียวเนี่ยนะครับเขามีแป้งแล้วก็มีปริมาณน้ำตาลมากกว่าข้าวขาวอีกนะครับ ดังนั้นใครที่กินข้าวเหนียวตอนเช้ารวมกับไก่ทอดด้วยเนี่ยนะให้ลองเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้องเหนียวก็ได้นะครับเราลดปริมาณข้าวลงดู แล้วไก่ทอดลองเปลี่ยนเป็นไก่ย่างที่ไม่เอาแบบติดไหม้นะครับ แบบไหม้ศูนย์ หรือถ้าจะให้ดีขอเป็นพวกไก่นึ่ง ไก่อบไก่ต้มนะครับ หรือว่าไก่ตุ๋นก็ได้นะครับ ข้อที่ 2 คือซีเรียลหวานๆ หลายคนคิดว่า เอ๊ะ กินกราโนล่า กินซีเรียลเนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหมนะครับ มันเป็นธัญพืช จริงๆแล้วไม่ค่อยใช่นะครับ เพราะว่าธัญพืชแล้วก็กราโนล่าในซีเรียลเหล่านี้นะครับ อันดับแรกเลยคือดัดแปลงทางพันธุกรรม อันดับที่ 2 เลยคือมีน้ำตาลเยอะ อันดับที่ 3 เลยนะครับ ขัดสี อันดับที่ 4 มีสารปรุงแต่งเข้ามาอีกนะครับ ยิ่งทำให้เราอ้วนไปกันใหญ่เลยนะครับ น้ำตาลยิ่งกินเข้าไปไขมันก็ไม่ถูกใช้ กากใยไม่มีก็ไม่อิ่มนะครับ มีสารปรุงแต่งแล้วก็มีสารให้ความหวานแฝงด้วยเนี่ยยิ่งทำลายเชื้อในลำไส้เรานะครับ ดังนั้นนะครับเปลี่ยนใหม่แทนที่เราจะกินกราโนล่าหรือว่าซีเรียลขัดสีหวานๆเนี่ยให้ลองเปลี่ยนมาเป็นกินข้าวโอ๊ตที่ไม่ขัดสีนะครับหรือว่าข้าวโอ๊ตออร์แกนิกนะอาหารเช้าสุดอ้วนอันดับที่ 3 คือพวกน้ำหวาน ชา กาแฟ โกโก้ซีเรียลโดยเฉพาะกาแฟ 3 in 1 ครับเพื่อนๆโหกาแฟ 3 in 1 นี่ผมบอกเลยว่ายาพิษน้ำตาลเนี่ยเยอะมาก ครีมเทียมเยอะมากไตรกลีเซอไรด์ที่อยู่ในครีมเทียมเยอะมาก คอเลสเตอรอลในนั้นโอ้โหเต็มเลย ดังนั้นนะครับใครที่ชอบดื่มน้ำหวาน นมหวาน โกโก้ หรือว่าชากาแฟในตอนเช้านะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ดื่มสูตรหมอคือ ชาเขียวหรือกาแฟดำหรือจะเป็นนมธัญพืชที่ไม่หวานนะครับ และถ้าจะให้ดีเนี่ยดื่มแค่น้ำนะครับแล้วก็ทำ fasting ทำ IF ในช่วงเช้า ยังไม่ต้องไปหาอะไรหวานๆมาดื่ม ถ้าใครที่ไม่ได้ดื่มอะไรหวานๆในตอนเช้าเลยแล้วรู้สึกไม่มีแรง เป็นเพราะว่าเพื่อนๆติดหวานนะครับ ดังนั้นถ้าอยากผอมเร็วเปลี่ยนจากน้ำที่หวานเป็นน้ำสูตรหมอโอ๊คคือสูตรที่ไม่หวาน ข้อที่ 4 คือผลไม้นะครับ หลายคนแบบหมอโอ๊คข้าวเช้าก็ไม่กินข้าวขาวก็ไม่กินขนมปังก็ไม่กินนะครับน้ำหวานก็ไม่กิน แต่กินกล้วย แต่กินองุ่น แต่กินส้มนะครับ แต่กินสับปะรดหวานๆเพื่อนๆครับ ผลไม้เนี่ยถ้ากินในปริมาณที่เยอะจนเกินไป เราก็ได้รับน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ดี แล้วน้ำตาลฟรุกโตสในผลไม้เนี่ยในปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ยแย่กว่าน้ำตาลกลูโคสอีกนะครับดังนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนใหม่ ใครที่ชอบกินผลไม้เนี่ยจริงๆไม่ผิดนะครับ แต่ลองกำกับปริมาณและชนิดด้วยนะครับ อย่างเช่น ใครที่ชอบกินกล้วยน้ำว้าเนี่ยกล้วยน้ำว้าที่สุกๆเนี่ยหวานมากน้ำตาลเยอะมาก เปลี่ยนเป็นกล้วยห่าม กล้วยที่ดิบ หรือเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิลเขียว หรือจะเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำสูตรหมอโอ๊คเลย จะมีฝรั่งนะครับวิตามินซีสูงมาก กีวีทองนะครับพริกหวานหรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่สาลี่นะครับแก้วมังกรนะพวกผลไม้เหล่านี้นอกจากน้ำตาลต่ำแล้ววิตามินซียังสูงอีกด้วย วิตามินซีนะครับช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็อาจจะช่วยเรื่องของลดน้ำหนักได้นิดนึงนะครับนะถ้าเกิดใครแบบอยากศึกษาเอาแล้วสารเสริมอาหารวิตามินซีหมอแนะนำไหมผมไม่แนะนำนะครับถ้าเกิดสังเคราะห์มา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างว่าเอ๊ะแล้วหมอเลือกแบบไหนมีสูตรไหนที่พอจะกินได้ ก็พิมพ์ว่าวิตามินซีข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับคือพวกขนมปัง โดยเฉพาะแซนด์วิชปาท่องโก๋เบเกอรี่ครัวซองนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบกินพวกขนมปังหรือแซนด์วิชตอนเช้านะครับลองเปลี่ยนใหม่เป็นสูตรหมอคือขนมปังไม่ขัดสี ขนมปังที่ทำมาจากเชื้อดี ชื่อว่า lactic acid producing bacteria นะครับนั่นก็คือขนมปังราย ขนมปัง sourdough แต่ถ้าเกิดถ้าจะให้ดีเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหลีกเลี่ยงพวกธัญพืชขัดสีจากขนมปัง หรือว่าจากเส้น หรือว่าจากแป้งจากแซนด์วิชไปเลยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับมากินไขมันดีในตอนเช้า ไขมันดีสูตรหมอคือ มะกอกนะครับถ้าเป็นลูกได้เลยก็จะดีหรือถ้าเป็นน้ำมันได้ก็ต้องเป็นแบบ extra virgin เนื้อมะพร้าวนะครับหรือจะเป็นไข่ที่มีไข่แดงออร์แกนิกด้วย หรือนะครับจะกินน้ำมัน MCT หรือสารคีโตเบอรี่สกัดก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าสารคีโตเบอรี่สกัดนะครับต้องเลือกยังไงก็พิมพ์ว่าคีโตเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆเลิก 5 อาหารเช้านี้หมอเชื่อว่านะครับพุงเพื่อนๆจะลงเร็วมาก และให้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือทำ IF ช่วงเช้าเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องกินข้าวเช้าก็ได้นะครับถ้าเกิดเราตื่นมาแล้วเรายังไม่หิว ให้ดื่มน้ำเปล่า ถ้าจะให้ดีเป็นน้ำแร่ ดื่มชาเขียว ดื่มกาแฟดำที่ไม่หวาน แล้วก็จิบน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหิว ไม่ว่าจะเป็น 10 โมง 11 โมงหรือว่าเที่ยง แล้วก็ค่อยกินข้าวก็ได้นะครับ ลองทำดูนะครับหมอโอ๊คหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าได้ประโยชน์นะสามารถแชร์ให้กับคนที่เพื่อนๆรักที่กำลังลดน้ำหนักกำลังลดพุงแต่ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าต้องกินข้าวเช้าถึงจะผอม จริงๆแล้วถ้าเกิดเรากินข้าวเช้าผิดวิธีหรือกินผิดอย่างอ้วนตลอดชีวิตแน่นอนครับ แล้วก็เจอกับหมอโอ๊คทุกวันได้ที่ Facebook YouTube TikTok และ IG ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค DoctorSixpack ผมหมอโอ๊ค สวัสดีครับ